สบายดีไฮทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง l Last Station มื้อนี้เนาะหัวข้อในมื้อนี้เนาะเอากับแบบเอ้ยคนสเขาหัวข้อเขาต้องทักทายเออซ c ว่าซันทักทายพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือพาะพี่น้องอีสานทุกคนนะที่ติดตาม่องลั Station ก็คือแบบหลายเลยเนาะอะสำหรับัวขคนในมื้อนี้เราจะมา ร่วมกันเกี่ยวกับสัมภาษณ์สาวลาวสาวลาวก็คือบุญน,นี้เนาะหร <c oughs> ือว,บบว่าตั้งแตจะคุณคุณเยอะคุณแล้วก็เขา้าคุณเข้ามาสองต่ตลอดนะสัมภาษณ์สาวลาวเกี่ยวกับแบบเฮดเวียวอย่างยูไทยอย่างประมาณเนี้ยแชร์ประสบการณ์ทั้งนั้นการหาวี่งอะไรกับได้เวีสเฮดย,ยูไทยอย่างประมาณนี้เนาะแล้วเราแบบเออการสามัครเป็นอะไรย่างง่ายซัมใดมีขั้นตอนซัมใดกลัวสิได้เวีสสัมภาษณ์หรือสิ่งอย่างใดๆประมาณนี้เขาจะมาร่วมกันเนาะอ่ะเขาจะมา ให้แนะนำตัวเองก่อนเลยอ้าวยังเป็นทางการอ่าสวัสดีก็คือขอมาชมวันสเตชันตลอดแต่ก็ไม่เคยแนะนำตัวเองอ้าวซื้อแหงบออ่าสวัสดีซื้อแหงกะลาลิตาวงรัตน์นามสกุลเดียวกับหลักเมนซื่อหลินกะเอิงอนุตอนนี้ไม่บอกแต่วม่บอกก็ไม่อยากบอกแท้ต่อหาปี อตอนนี้เฮดเวลเป็นคอนเทนต์โมเดเลเตอ Market, ร์ลาเมาเกตหรือว่าลาเลนเก็ตยู่บริษัทแย่ยิงแย่ยิงประเทศไทยนั่นเองเรนเจนไทยแลนด์เมนแล้วเป็นคอนเทนต์โมเดเลเตอร์ส่วนใหญ่คอนเทนต์โมเดเลเตอร์นี่มันจะเฮดเวลประมาณไหนเอาคร่าวๆแต่ในแบบ General นะอินเจเนอรัลรนะเออเป็นเกี่ยวกับรีวิวคอนเทนต์ซึ่งเป็นเฉพาะเกี่ยวกับภาษาคล้ายๆกันเนาะเป็นหน้าที่เอ้ย หน้าเวียคล้ายๆกันก็เป็เป็นหน้าที่อันเดียวกันเลยแต่ว่าอยู่คนละบริษัทเอาไง,ไง่ายๆแล้ววันนี้อ่ะก่อนที่จะได้เวียนี่นะฮู้จักได้หน้าด่ายก็สมัครยักษ์ไอ้อย่างโบประมาณนี้ก่อนที่ได้เวียนี่มันบอกตอนนั้นเป็นช่วงอยากหาเวียก็แบบพอเวียกเก่ามันเป็นเพราะว่เอ่อเวียกเก่าเป็นอยากอาสาสมาัครหรือว่าอินเทิร์นซึ่งมันมีอายุสัญญาแต่ตอนนั้นเป็นช่วงตอนที่กำอัลกังสิหาเวียกใหม่ ก็เลยไปค้นมาขาลิง huh. ก์อ yeah. ินตลอดเวลาอัปเดตเวียดอยู่แล้วแต่มาเห็นเวียดมีเพิ่นประกาศลงอยู่ที่ลิงก์อินสมัี้แล้วมีขั้นตอนแบบง่ายรในการสมัครตรเลบนอย่างแค่ส่งซีีประกาศสมัครอยู่ในเว็บไซต์แต่ว่าต้องมีคเวเลเตอร์ประกาศซีรีแค่นั้นลรวการเกอลงไปในอันเว็บไซต์ของบริษัท แล้วขั้นตอนแบบกลัวศิไรวีเพาราะมันผ่านหลายขั้นตอนมาสัมผัสสัมผัสเสียงมีอย่างบอืมลากๆก็ไมีซ้ำขั้นตอนตอนแรก่ะสมมติว่าถ้าสมัครเองเรียบร้อยไปแล้วถ้าเฮาเขา,ขาช็อตลิสต์หรือว่าเฮาตรงกับตำแหน่งที่เฮาสมัครก็คือเฮาเป็นคนที่นสนใจอะไรเปรนะ <laughs> าะว,าว่าเขาขาจริงๆว่าะซึ่งอ,อย่างนู่นน,นี่นั่นเออเพื่อจะจะมาอ่านอยู่แล้วน้องซีนีต่อใครๆแบบ เหตุป <ative> ัจจุบันเหตุเวียงเนี่ยดูแล้วเป็นคนวางงานโบพร้อมในเวี้ยงมือใดเอ่อเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับตำแหน่งนี้โบและวหูเกี่ยวกับเวี้ยนี้แนวใด้หูกเกีกเ่ยวก,ก,ก,กับตำแหน่งแนวใได้ด้อเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อเบียยที่ตัวเองสามารถหาเน่าได้คล้ายๆกันเนาะคือของรัฐก็คือเอ่อรัฐอ่ะก็เห็นในลิงก์อินเป็นอย่างปกติทั่วไปแต่ว่าดีมองหนึ่งก็คือมีคอนเนคชั่นก็คือมีหมู่เหตุเวียยอยู่บริษัทนี้แล้วกะ หมู่ก็เลยว่าเออลงสมัครแม่ไม่ยังอย่างสีนาบุ้งเทือดายอย่างหมู่ก็แนะนําว่าแบบเออสี่เอาคอนแทคคนที่เป็นเอชอาร์ไฮเดอร์แล้วก็ส่งรซีวีไปให้เรามันจะฮอตไวกลัว่างสีนากลัวที่แบบเขาจะสมัครผ่านระบบลิงก์อินหรือว่าอย่างต่างๆในเว็บไซต์ก็เลยส่งซีวีไปโดยตรงหาเอชอาร์เลยและเอชอาร์ก็ติดต่อมาไวเนาะอันนี้เขาจึงว่าแบบคอนเนคชั่นเป็นสิ่งที่สําคัญอย่างต่างๆเนาะก็เลยแบบขั้นตอนคล้ายกันเลยก็คือโทรมาก่อนโทรมาก็ร่วมแบบ เออปัจจุบันนี้เฮดเวอยอยังยูอีกย่งแบบอ่าพร้อมที่จะสัมภาษณ์หรือว่าพร้อมจะสิงอ่าคอนตอนแรกสิงสิงมือไดเพราะว่ามันจะมีสิงภาษาอังกฤษแล้วก็สิงระบบของบริษัทถ้าคะแนนเทาา่านถ้าคะแนนเทาผ่านเราก็จะได้เข้ามอบสัมภาษณ์แล้วก็จึงได้ลบกันต่อเรื่องเงินดอกเงินเดือนอะไรอย่างต่างๆแล้วมันก็จะมีตามตามมาและขอมสัมภาษณ์ประมาณคล้ายกันเลยนั่นนาวิเคลขายกันโทษจะว่าพอยูคนละบริษัทอแล้ววันนี้ แล้วเอิงอะอยู่กรุงเทพมาเดินปัานใดแล้วและใช้ชีวิตเป็นอะไรลองรีวิวชีวิตเมืองกรุงด <c oughs> ูเริ่มตั้งแต่เมืงอวัอยู่จนถึาจนถึงตอนนี้หกเดือนหกเดือนก็เดนอยู่ครึ่งปีอรีวิว <c oughs> การใช้ชีวิตยังไงวาต้อเล็กอะโบชินเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันหลายระวังอยู่ล่ากับอยู่กรุงเทพคือแตกต่างหลายเลยทาอิจฉาโบชินหู้ซึกว่า เมืองใหญ่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อย <laughs> อะไรกั <laughs> บเราจจะมพโอชินเคยกับไปอย่างที่มันมันมีอยู่แล้วอ่ะห้องเป็นสีแดกทุกนั้นแต่ว่าทาเราพานั่งเหล็กมาได้เขาก็จะชินกับมันสบายเท่าที่มันจะขังเหล็ก,กพอมันวขังเหล็กจะพิษผาหลายเฮงยังเช่นแบบว่าอาจจะขืนวิตีเอ็ตโปรเพนไปหา่างไปสักที <laughs> คือขึ้นท่าอะเปลี่ยนปูนอัดฝาอีกแล้แม่เราก็เลยไปพอโอชินกับพวกคอยผู้สถานี่ใดเป็นสถานี่ใดจุดใดเป็นจุดใดส่วนอีกหน่ะเออมันกว้างใหญ่เหงเขาเป็นคนตัวเล็กอันก็ไม่คล้ายๆกันมันอีกก็คือ แบบก็บม่ได้กินพอดบ้านไหนมามีแค่แบบเฮ้ยมันคือแบบดูแบบยันหลงเด้๋ยวยันถ่ายเป็นตัวนเขาก็ยังไม่ได้แบบอย่างเซีก็คือใส่แม็ทั่วไปอ่ะแหละแต่ว่าแบบเโาแค่แบบรู้สึกว่ามันทับสินหลายอย่างแต่ต้องอยู่อยู่ไปก็คือมากกว่าเนาะที่โอเคอะัใช้ชีวิตได้อ่ะแล้วก็มักสภาวะเราแบบนี้นะปัจจุบันหน่อยหน้าอายุสามสิบตั้งเขาก็บุ่งมันแน่นะคนที่แบบอายุห้าสิบหกสิบปีเขาก็อาจจะมักชีวิตแบบเงียบสงบอยู่ต่างจังหวัดต่างแขวงอย่างต่างเนาะอ่ามาฮตัวต่อไปก็คือเงินเดือนพอสบบบ่่่หรรืออออวาาพเก็ยปะมณนี้ อ๋มส่หรับาจำแนงเข้าบริษัทเทาเพราะอันส่วนตัวทำว่ากคิดว่าอืมพ่อส่อยู่เพราะว่ามัขึ้นกับไลฟ์สไตล์หรือว่าการตลาดของตัวส่วนตัวคือบางคนยังเดือนสูงๆกับพ่อสายเนาะแบบย้งนมาเข้ามีการจะสั่งทางการเงินบอกเลยเนาะประมาณนั้นแต่ว่าแต่เะเดือนมันค่าใส่ใจจะบุเา่ากันเอยมีูไตล์โตข้าวหอมค่าไฟที่เขาคนถูไแต่ว่มันจักมาแต่ว่ามีบางอันเถอะ เขาแบบคนทุนในเดือนนั้นหมาได้แต่ว่าโดยข่าวกับข้อเก็บเขาใส่แต่ว่าพวกใหมเนี่คือเอ่อจะมีเพิ่อนที่ใส่แต่ลบบเดือนน่ะมันจะบดท่ากันกันแมนคล้ายกันคือกันอ่ะบัดนี้ข้อสุดท้ายอ่าปีสองพันสี่สิบนี้ยังเป็นตามยีโบอระเทศัยเลยว่ากรุงเทพยังเป็นตามแบบให้เฮามาเห็ุเรื่องหาเงินยูโบเฮาแล้วข้อเก็บจาาข้อคิดเอายังยังอยู่ยังเป็นตามการแสดงว่าโอเคเนาะ เพรว่าถ้าจะโอเคหลายเลยเขาคือแบบคือเอาเงินลแลายเงินเฟอบอยอีกย่างต่างๆอ่ะสำหรับประเทศเราอ่ะอันนี้ก็คือความจริงอ่ะแนี่ความจริงแต่มันก็ขึ้นกับแต่ละคนนีแหละบางคนอาจจะบามคกอยู่หนึ่งอาจจะมักสุราอ่าเข้าใจอันนี้ส่วนตัวแต่ว่าส่วนตัวเขาคิดว่ายังเหลืออย่างเงี้ยยังย,ยืนอีกต่อคือกับเลื่ยมั้งอ่าแล้วก็มีอันนึงที่เขายังบม่ทันได้บอกเราในลีซนาอนา่ะก็คือนโยบายขององค์กรหรือว่าเบนดิฟิตที่ให้พนักงานก็คือ ยกตัวอย่างมานึงอันก็คือแบบีเน็ตเ้าก่อมีมบอกแวบ์เน็ตเซสชั่นก็คือแบบมันเกี่ยวกับเ้าไปลงปัญหาทางด้านการที่เรียกหรือว่าปัญหาชีวิตส่วนตัวหรือยอย่งเรื่องงานก็สามารถรุมได้ซึ่งถ้าอยู่ต่างปเทศิ่ะถ้าเขาอยากลงเรงนี้นเขาต้องเสียเงินไปหาจิต,ตแพทย์ที่สูงแห้งแต่ว่าบริษทัทเขามีนโยบายนี้ให้ ซึ่งยูลาวมีบอกบ,บอกบ่ามีแต่บนในใจเขาคบนใบน,นใจบมได้เปรียบเทียมนะทุกคนขอทขอให้ถ้าไปยยูราวแลวแบบบริษัทเจ้ามีอย่างก็ลองมาใช้์กันได้แต่ว่าตามประสบการณ์ที่เราเห็นเียกอยูราวคือบอมีเซสชั่นนี้เนาะที่แบบมันจะมีแบบเขาไปลมตัวตัวตว่าพรึกษาดมันเป็นมันคล้ายค้กับกินตาแพสแต่มันกับมถึงขั้นาแบบนัน้นนะมันก็นคล้ายๆนั่นแหละลมเลยทุกเรื่องทุกปัญหาทุกเรื่องเลยซึ่งเฮาว่ามันเป็นเบนฟิตที่ดีที่ให้พนักงานประมาณนี้ เราว่าสำคัญเห็นหแล้วกันอันนี้อื่นกบคือซิเมนทั่วๆไปเนาะคือบริษัทอื่นทั่วไปคล้ายๆายกันเหมือนแถนเนาะอืมเบเนฟิตต่างๆอะนะแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นอีกอย่างที่แบบเด่นสาหรับเฮาที่เรายัางอยู่มาว่าประมาณนี้วะประมาณนี้เลยกับบนในใจแต่ว่าส่วนใหญ่บบเคยเห็นในร้านถ้าแหลมหัวมีบพถ้าถ้าถ้าไปหัวก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าแบบเอออยู่อยู่บริษัทน,นี้ในเรามีอย่างสินะเกี่ยวกับ wellness เนาะ wellness section S <S hmm. ประมาณนี้อะแล้วสรุปรวมก็คือเฮากรสัมภาษ์สาวลาไปแล้วว่า,าเออเฮ็ดเบีย้ยอยู่ละเออ,อยูไทยแล้วก็แบบมาแซ่ประสบการณ์อีอย่างต่างๆแล้วแล้วขอสรุปก็คือนี่ยังเป็นตามาเฮ็ดเบี้ยยังมาหาเงินอยู่หรูอว่ายู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะแต่ว่าเข้ากับกูว่ามุมมองของคนอื่นจะคิดอย่งแต่อันนี้ในมุมมองของพวกเราสองคนว่ายัางเป, <S 2> <S 2> เป็นตามาอยู่แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเออบอกเป็นตามามันก็แล้วแต่ความมากของแต่ละคนนะ สำหรับพวกเฮา <P an throp> พวกเฮาวักช <P an throp> ีวิตแบบนี้หน้าตอนนี้อายุสำนี้แต่ว่าเฮากับผมคือว่าสี่สิบพันสิบปีมันจะความคิดเขาจะเปลี่ยนบพรว่าความคิดของคนเฮาเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเฮามีการพัฒนาได้ตลอดเวลาประมาณนั้นทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่นาจะเบิร์เพียงเท่านี้นะเขาเจอกันใหม่คลิปหน้าเขาจะมาลหมหัวข้ออย่างเดียวเจอกันใหม่คลิปหน้าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ ถ้าใหม่มากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับสไาชิกกดกระดิ่งกิ๊กจริงๆ,ๆให้ช่อง Last <laughs> Station ไปเลยทุกคน <laughs> เจอกันใหในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย